ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับทีมงาน TaxGis Coach บรรยายโดยอาจารย์วีรพงศ์นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเทคนิคการพิมพ์พรส7นะครับ จากโปรแกรม LTAXONLINE โดยใช้โปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ อัจฉริยะ LTAXBot นะครับในการทำงานนะสำหรับอำนวยความสะดวกสำหรับท่านที่อาจจะต้องไปคลิกทีละลายนะครับเพื่อเรามีการประเมินภาษีแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็ใช้บอทนะฮะ LTAXBot ในการประเมินภาษีอัตโนมัติบนออนไลน์แล้วนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการคลิกทีละลาย เดี๋ยวไปย้อนดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ผมจะดำเนินการนะครับ ตัวอย่างให้ลำดับการประเมินลำดับที่1ถึง20 จริงๆเราใส่จนถึงระดับสุดท้ายได้ แต่วันนี้เรา test 1ถึง20 เสร็จแล้วผมจะรวมไฟล์นะครับ ทีเดียวนะสำหรับเอาไปปริ้นได้เลย ไม่ต้องมาเปิดทีละไฟล์ให้เสียเวลากำหนดก่อนนะครับ แล้วกำหนดรหัสผ่านแล้วก็ลำดับที่1ถึง20นะครับ กดอัปเดต หลังจากนั้นนะครับ จะมีบอทหลายตัวนะครับ ที่ใช้ในการทำงานในตอนนี้ก็คือ LTAXONLINE PDS พรส7นะครับ อันนี้ผมอยากเปิดให้ท่านดูเลยว่าทำงานยังไงเนาะโอเค เขาจะไปดูรายการประเมินนะครับลำดับที่1ไปเปิดแล้วก็คลิกโอเค เขาจะบันทึกไว้นะ มีการบันทึกไว้นะครับไปเปิดลำดับที่2หน่วงนิดนึงนะครับตอนนี้ ขึ้นอยู่กับระบบของทาง LTAXONLINE ด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตกลับมาปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียงเนาะในเวอร์ชันแรกนะฮะในรุ่นแรกๆนี่ก็คือว่าจะเป็นไฟล์เรียงอย่างนี้เอามาดูอันนี้คือเขาทำงานแทนเราบอทไม่ได้วิเศษอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือเขาสามารถทำงานแทนเราได้ ทีนี้ผมนำไฟล์มาวางไว้ ตั้งไว้แล้วนะครับ ใน C LTAXBot PDF 7นะครับพรส7นะก็จะเรียงอย่างนี้นะครับ อันนี้อันแรกเนาะอัน1 2 3 4 5 ลงมาเรื่อยเดี๋ยวเราจะรอดูว่าเขาจะเสร็จขนาดไหนนะครับดังนั้นท่านจะเห็นว่านาทีหนึ่ง1 2 3 4 5 6นะนาทีหนึ่งก็จะได้ถึง6รายการนะโอเค ก็รอแต่สมมติเราจะใส่สักลำดับได้นะครับ เราใส่ลำดับได้ อันนี้เราใส่ลำดับ1ถึง20นะ โปรแกรมก็จะทำไปเรื่อยเอามาเปิดดูลำดับแรก นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ลำดับที่2เห็นไหม เนาะเราไม่ต้องมาเสียเวลาทำนะครับ ทีนี้เวลาจะปริ้นมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมล่ะเวลาจะปริ้นนะครับ เพื่อมากดพิมพ์ทีละลาย เดี๋ยวจะมีขั้นตอนรวมไฟล์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำสคริปต์เลย ใกล้จะเสร็จแล้วนะ18แล้วเนาะ อันนี้เขาจะเลื่อนหน้าของเขาไปเองแล้วขึ้นอยู่กับเราจะใส่เท่าไหร่ถ้ามีพันลายท่านก็ทำไว้พัน 1 ถึง 1,000เลยนะครับ โอเคน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ปิดไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะได้ทั้งหมด20ไฟล์นะครับทั้งหมด20ไฟล์ นะ เอาลายสุดท้ายล่ะคุณอะไร นะคุณกนกวันนะครับโอเค เดี๋ยวผมไม่ย้อนไปดูก็แล้วกันเนาะมันจะเสียเวลาทีนี้เวลาจะพิมพ์นะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว20รายการเริ่มต้นทีนี้เวลาจะพิมพ์นะ ก็จะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งในการรวมไฟล์นะครับเพื่อให้เขาเรียงลำดับได้ถูกต้องนะครับเวลาทำผมก็จะ อันแรกเนี่ยผมจะใส่วงเล็บ0เข้าไปด้วย นะเพื่อให้เขาเรียงลำดับนะเห็นไหม โอเค อันนี้เวลารวมไฟล์นะครับก็จะใช้โปรแกรมเขาเรียกว่าโปรแกรม Adobe Acrobat Pro นะครับ อันนี้ทำให้ดูเนาะผมไม่ได้เอามาสอนนะครับ ผมอยากให้ท่านเห็นว่าเวลาเราทำเนี่ยนะครับ Combine นะครับ Merge ไฟล์แล้วก็ Add ไฟล์ เวลาเราทำเนี่ยมันทำยังไงเพื่อให้เห็นภาพ เราก็ไม่อยากจะให้รันแบบเร็วๆแล้วก็มองไม่เห็นอะไรนะ ทีนี้เรียงนะครับแล้วก็เรียงลำดับเพื่อให้มันตรงกับลำดับใน LTAXONLINE นะครับท่านจะได้ไปทำงานง่ายพร้อมกับพรศ6ที่วิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะ combine เลย รวมนะครับ โอเคมาดูผลลัพธ์เนาะท่านจะได้เห็นผลลัพธ์นะครับ โอเคทีนี้ PDS 7เนาะ1 ถึง 20ลำดับโอเคใส่1 ถึง 20ก็พอนะครับ ก็จะได้ลำดับนี้1 ถึง 20นะท่านก็สามารถที่จะเปิด แล้วก็ พิมพ์ทีเดียวได้เลยอันนี้ถ้าเราใส่1 ถึง 100แนะนำ PDF ตัวนี้ น่าจะทำได้ถึง ไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นหรอกนะเอาทีละช่วงก็แล้วกันนะ1 ถึง 100อะไรประมาณนี้ครับได้อยู่ อาจจะถึง 1,000 ได้นะครับ โอเคสนใจ นะครับถ้าท่านไหนสนใจอยากจะให้ผมดำเนินการให้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ www.ajarnvirapong.com นะครับ ถ้าเบอร์โทรติดต่อ เอา Line ID ดีกว่านะครับ ติดต่อทาง Line ID เนาะที่ด้านล่างนะครับ อาจารย์วีรพงศ์ นะครับ ติดต่อมา รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรยังไง ใครที่นะฝากของถึงผู้เข้าอบรมในปี 67 นะครับ ในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อมาอยากจะได้เดี๋ยวผมดำเนินการให้ฟรีนะฮะสำหรับผู้เข้าอบรมนะครับ ปี 67 นะส่วนใครที่ไม่ได้มาอบรม แต่อยากจะให้ดำเนินการให้ก็ มันก็มีค่าใช้จ่าย แต่ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวจัดการให้แล้วก็ผมก็จะส่งไฟล์ PDF ส่งไปให้ขอให้ท่านแค่ส่ง รหัสผ่าน นะครับ เข้าระบบมาแล้วอยากจะให้ลำดับถึงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวผมจัดการให้ได้ นะครับ โครงการอบรมก็มีในเว็บไซต์ดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ